เฮ้ยมีคนมีคนมีคน ปัง เข้าหัวไปเลย <laughs> จดลงจากรถแล้วยิง เอาไว้เรียบร้อย เดี๋ยวเดี๋ยวลืมเลย เดี๋ยวชุบชุบเพื่อนก่อน
เยี่ยมเลย
ชิบหายแล้ว
พี่มีตัวมาพี่มีตัวมา มาพี่ เฮ้ยโคตรเอา
เอา
โอ้โหตรงนี้แม่งนัวกันเลยว่ะ
<laughs>
เอ้ยไม่ชุบผมล่ะ อะไรพี่ ตาจะไหลเลย โอ้โหเพิ่งลงมาก็จะส่งผมให้กูผมลงมาแอะ นี่แม่งมันห้า
ไม่มียากันเลยเหรอพวกเธอเนี่ยฮะ
เออยาน่ะ
พบศัตรู
โอ้ย สู้ๆครับผม
เอาไอ้ยิงรถทำไมความผมขี่อยู่
<laughs> โอ้โหลูกหมูเก็บไปเก้าคิว <laughs> โคตรเอา <laughs> เอ้ยได้ไอตัวนั้นก็มีซองชาร์จเว้ย โอ้ย บึ้มโอ้
มีวอลป่ะ
มันอ้อมมันอ้อมไปอีกทางหนึ่ง
มาดิ
เอาว่ะ
หันมาพี่
สุดยอด
Thanks.
ว้าวชุบได้พี่ชุบได้ชุบได้ชุบได้เฮ้ยอย่าตัด
<laughs>
สวยพี่สวย
Thanks.
หันไปเห็นไฟช็อตเลยโดน เอ็ก เอ็ม แปด อ่ะ
จ้า
เอ้ยเอาว่ะ Booyah ปะเนี่ย โอ้โหลูกบุก ตึงจัดคิวไปสิบเอ็ดคิว เอาว่ะสอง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  สุวรรณสุวรรณ สุวรรณ <laughs> โอ้ย ไอ้ยา
อยู่เลย
เรียบร้อย ตีนี้มีแต่คนตึงๆแบกบ้องสุดยอด